นิยายเสียงเรื่อง เมียเก่าของคุณสิงหา โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บทที่ ยี่สิบแปด คุณลุงของเด็กๆ เช้าวันต่อมา ครอบครัวของหยางเฟยหลงก็ได้พากันมาเยี่ยมสิงหาที่โรงพยาบาล ซึ่งการพบกันในครั้งนี้ ตุลอยากทำความเข้าใจกับคุณสิงหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกๆทั้งสาม พอทั้งหมดไปถึงโรงพยาบาลก็พบว่าครอบครัวเดชวรดลอยู่กันพร้อมหน้า พอเห็นครอบครัวหยางเฟยหลงเข้ามา คุณไพศาลกับคุณหญิงพิมพิลาศก็ลุกขึ้นทำการต้อนรับ สวัสดีครับคุณไพศาล คุณหญิงพิมพิลาศ หยางเฟยหลงกล่าวทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณหยางเฟยหลง สวัสดีครับคุณท่าน ตุลกล่าวสวัสดี สวัสดีค่ะมาดามหยาง คุณหญิงพิมพิลาศรับไหว้ตุลหรือมาดามหยาง วันนี้ผมกับครอบครัวมาเยี่ยมคุณสิงหาครับ และอยากมาขอบคุณด้วยตัวเองที่คุณสิงหาช่วยชีวิตภรรยาและลูกของผมเอาไว้ เฮียหยางกล่าวด้วยความจริงใจ คุณหญิงพิมพิลาศเชิญแขกทั้งหมดไปในห้องพักที่อยู่ด้านใน สิงหาตอนนี้อยู่บนเตียงด้วยท่านั่งพิงหัวเตียงเอาไว้ พอเขาเห็นครอบครัวหยางเฟยหลงเดินเข้ามาก็ดีใจมาก เพราะเขาจะได้เห็นลูกชายกับลูกสาวทั้งสามคนแล้ว หยางเฟยหลงอุ้มลูกสาวตัวน้อย ตามด้วยตุลอุ้มลูกแฝดอีกคน และแมทธิวโตพอที่จะเดินเอง โดยมีบอดี้การ์ดเดินตามหลังมาด้วย สวัสดีครับคุณสิงหา หยางเฟยหลงกล่าวทักทาย สวัสดีครับคุณหยางเฟยหลง ผมต้องขอบคุณคุณสิงหาด้วยนะครับ ที่ช่วยภรรยากับลูกของผมเอาไว้ หยางเฟยหลงพูดขอบคุณสิงหาที่เสี่ยงชีวิตช่วยตุลกับลูก ไม่เป็นไรครับ ทั้งตุลและเด็กๆไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว สายตาของสิงหาเผลอมองตุลแวบหนึ่ง ก่อนที่จะหันไปมองเด็กๆ เขารู้ตัวดีว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในตัวของตุลอีกต่อไปแล้ว เขาหันไปมองน้องกันหรือแมทธิวที่ตอนนี้อายุประมาณห้าขวบกว่า ส่วนอาเธอร์กับอลิเซียน่าจะขวบกว่าวัยกำลังซน แผลคุณเป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นมากแล้วครับ อีกไม่กี่วันผมคงจะได้กลับบ้านแล้ว เยี่ยมเลยครับ หายเร็วๆนะครับ เพื่อเราจะได้สังสรรค์กัน ครับ หยางเฟยหลงสังเกตเห็นสายตา ที่สิงหามองภรรยาของเขา เพียงครู่เดียว แต่แสดงออกถึงความเสียใจและเสียดายอยู่ลึกๆ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าคนอย่างตุลเป็นภรรยาที่มีค่าสำหรับสามีมากแค่ไหน และตอนนี้คุณสิงหากำลังตัดใจ สิงหามองดูเด็กๆด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แต่ไม่กล้าพอที่จะขออุ้มหรือกอด หยางเฟยหลงตัดสินใจถามออกไป คุณสิงหาอยากอุ้มอลิเซียไหมครับ ลูกสาวของผมคนนี้เข้ากับคนได้ง่าย หยางเฟยหลงถามสิงหา ผมอุ้มได้เหรอครับ สิงหาถามกลับด้วยความดีใจ ได้สิครับ คนสวยของป๊าให้คุณลุงอุ้มหน่อยได้ไหม สิงหาก้มหน้าไปถามลูกสาวตัวน้อย อลิเซียพยักหน้าหงึกๆ หยางเฟยหลงส่งอลิเซียให้สิงหาอุ้ม สิงหาอุ้มลูกสาวด้วยความดีใจ เขาไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเขาจะมีโอกาสอย่างนี้ เมื่อเขาอุ้มอลิเซียได้สักพักก็จำใจต้องคืนให้ เพราะตุลส่งอาเธอร์มาให้สิงหาอุ้มต่อ สิงหาทำหน้างง แต่ก็รับลูกชายมาอุ้มแต่โดยดี ส่วนแมทธิวทำหน้าแปลกใจว่าทำไมป๊ากับม้าถึงให้คนแปลกหน้าอุ้มน้องทั้งสอง แมทธิวเดินเข้าไปหาสิงหาด้วยกลัวว่าสิงหาจะทำอะไรน้องของเขาหรือเปล่า ตุลเห็นลูกชายคนโตเดินไปหาสิงหาและทำหน้าแบบเดียวกับหยางเฟยหลงจึงพูดออกมา แมทธิวลูกไม่ต้องทำตัวเหมือนป๊าขนาดนั้นก็ได้ ตุลเอ่ยแซวลูกคนโต ทุกคนในห้องต่างพากันหัวเราะเพราะเห็นท่าทางของแมทธิวที่ห่วงน้อง สิงหาเอื้อมมือไปจับหัวของแมทธิว เป็นเขาเองที่สัญญาว่าจะพาลูกไปเข้าโรงเรียนอนุบาลแท้ๆ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ลูกป๊าก็ต้องนิสัยเหมือนป๊าสิ หยางเฟยหลงพูดอย่างภูมิใจในลูกชายคนโต หนูแมทธิวเข้าโรงเรียนอนุบาลหรือยังครับ แมทธิวเข้าอนุบาลแล้วครับ ตอนนี้อยู่อนุบาลสอง รายนี้นักเลงโตจนป๊าต้องให้การ์ดไปคุมที่โรงเรียน ตุลเล่าเรื่องวีรกรรมของลูกชายคนโต ว่าตอนที่อยู่โรงเรียนได้ทำอะไรไว้บ้าง ทุกคนที่อยู่ในห้องต่างพากันหัวเราะกับความแสบของแมทธิว ส่วนอาเธอร์คนนี้เขาไม่ค่อยดื้อเลี้ยงง่ายมากครับ ต่างกับอลิเซียแก่นแก้วเหลือเกิน เพราะป๊าให้ท้ายลูกตลอด อ้าวที่รัก ทำไมว่าเฮียแบบนี้ ก็เรามีลูกสาวคนเดียว แล้วแกก็น่ารัก ป๊าก็ต้องรักมากเป็นธรรมดา เมื่อทุกคนได้รับรู้เรื่องราวของเด็กๆ ก็พอทำให้มองเห็นว่าหยางเฟยหลงคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวมาก จึงทำให้เด็กๆทุกคนต่างรักป๊าของเขามากเหมือนกัน นี่คงเป็นเหตุผลหลักที่ตุลตัดสินใจเลือกหยางเฟยหลงแทนสิงหา เพราะความดีของเขานั่นเอง คุยกันได้สักพัก ทุกคนก็ชวนกันออกมานอกห้อง ปล่อยให้ตุลกับสิงหาได้อยู่กันตามลำพัง คุณสิงหาดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมครับ ตุลเอ่ยปากถามก่อน ดีขึ้นแล้วอีกไม่กี่วันก็หาย ผมต้องขอบคุณคุณสิงหาอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยผมกับลูกไว้ มันเป็นสิ่งที่ผมจะทำให้คุณกับลูกได้ มากกว่านี้ผมก็ทำให้ได้ สิงหาพูดจากใจจริง แม้ชีวิตเขาก็สละให้ได้ อีกไม่กี่วันผมกับลูกจะกลับแผ่นดินใหญ่แล้วนะครับ ตุลตัดสินใจบอกสิงหาเหมือนจะเป็นการบอกนัยๆว่าเขากับลูกเลือกที่จะอยู่กับหยางเฟยหลงตลอดชีวิต สิงหาได้ยินดังนั้นเขาก็ใจหายวาบ ในที่สุดตุลกับลูกก็จะจากเขาไปอีกแล้ว เพิ่งได้เจอกันแท้ๆ ส่วนเรื่องลูกผมจะให้โอกาสคุณช่วยดูแล จริงเหรอตุล คุณพูดจริงๆเหรอครับ สิงหาพูดออกมาด้วยความดีใจ เขาไม่นึกเลยว่าตุลจะให้โอกาสนี้ จริงครับ ตุลยืนยันด้วยถ้อยคำที่หนักแน่น แล้วคุณหยางเขาจะไม่ว่าอะไรหรอครับ สิงหากลัวว่าหยางเฟยหลงจะเข้าใจผิดตุล เฮียหยางเข้าใจดีครับ คุณหยางเขาเป็นคนดีมากใช่ไหมตุล สิงหาถามด้วยความห่วงใย ครับ เฮียหยางเป็นคนดีมาก เขาดูแลผมกับลูกได้อย่างดีมาตลอด หยางเฟยหลงต้องเป็นคนดีแน่ๆ เขามั่นใจ ไม่อย่างนั้นตุลคงจะไม่เลือกหยางเฟยหลง คุณสิงหาครับ อย่างที่คุณรู้ความจริงว่าแมทธิว อลิเซีย และอาเธอร์เป็นลูกของคุณ แต่ตอนนี้เด็กทั้งสามคิดว่าเฮียหยางเป็นพ่อ และเด็กๆก็รักเฮียหยางมาก และเฮียหยางก็รักเด็กๆมากเช่นกัน โดยเฉพาะเจ้าแฝด เฮียหยางดูแลตั้งแต่เขาอยู่ในท้อง พอผมคลอดเจ้าแฝดออกมา เฮียหยางก็ช่วยผมเลี้ยงลูก ครับ ผมเข้าใจ เขาละอายใจ เขาไม่เคยดูแลตุลเลยตอนท้อง ถ้าวันนี้เขาเกิดมีพ่อเพิ่มขึ้นมาอีกคน ตุลไม่กล้าที่จะเอ่ยปาก เพราะเขารู้ดีว่ามันเป็นคำพูดที่ดูโหดร้ายกับสิงหาพอสมควร สิงหารอฟังว่าตุลจะพูดว่าอะไร ถ้าผมจะให้คุณช่วยดูแลลูก แต่ผมขอให้คุณอยู่ในฐานะลุงของเด็กๆ จะได้หรือเปล่าครับ ผมไม่อยากให้ลูกสับสน สิงหาเงียบ เป็นแค่ลุงทั้งๆที่เขาเป็นพ่อ คนทั้งคู่ต่างตกอยู่ในความเงียบ ตุลรู้สึกได้ว่าสิงหาคงปวดร้าวใจน่าดู แต่มันไม่มีหนทางอื่น คุณสิงหา คุณมีความคิดเห็นว่ายังไงครับ สิงหารู้ว่านี่คือทางเลือกเดียวที่เขาจะได้อยู่กับลูก เห็นวิวัฒนาการของลูก เห็นลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ตุลให้โอกาสเขาแค่นี้ก็ดีมากแล้ว แล้วเขาควรจะทำหน้าที่ของพ่อให้ดีให้กับลูก ผมตกลงครับ ผมจะอยู่ในฐานะลุงของเด็กๆ ผมขอบคุณครับที่คุณสิงหาเข้าใจ ตุลโล่งใจที่คุณสิงหายอมรับข้อเสนอนี้ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณที่ตุลให้โอกาสผมได้อยู่ใกล้ชิดลูก เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะครับ เรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ ผมอยากให้คุณเก็บเอาไว้เป็นความลับ ผมจะเก็บเป็นความลับตลอดไปครับ สักพักหนึ่งหยางเฟยหลงก็กลับเข้ามาในห้องพัก พอเห็นว่าสมควรจะกลับบ้านแล้ว รบกวนเวลาพักผ่อนคนเจ็บมามากแล้ว ตุลครับเรากลับบ้านกันเถอะ รบกวนเวลาพักผ่อนคุณสิงหามากแล้ว ครับเฮีย คุณสิงหา ผมเชิญไปร่วมงานแต่งของผมกับคุณตุลด้วยนะครับ เดี๋ยวบัตรเชิญอย่างทางการผมจะส่งมาให้อีกที เฮีย ตุลอายจนหน้าแดง จะมาแต่งงานอะไรอีก มีลูกตั้งสามคนแล้ว เฮียหยางนะเฮียหยาง ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเลย คุณไพศาลและคุณหญิงพิมพิลาศรับทราบเรื่องข้อตกลง หลังจากที่ครอบครัวตระกูลหยางได้กลับไป ปาคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุด มาก็เห็นด้วย เด็กๆทั้งสามน่ารักมากเลยค่ะ ครับป๊าม้า วันแต่งงานอย่างเป็นทางการ คุณหยางเฟยหลงเชิญเราในฐานะแขกคนสำคัญ ให้พักในคฤหาสน์ของตระกูลหยางด้วย สิงหาลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหม ผมไม่เป็นอะไรครับม้า เรื่องแบบนี้ก็ดีแล้ว ผมต้องรีบรักษาตัวให้หายเร็วๆ จะได้บินไปร่วมงานแต่งด้วย ดีแล้วล่ะลูก ขอบคุณป๊ากับม้าที่คอยอยู่เคียงข้างผมตลอดเวลานะครับ ป๊ากับม้าจะไม่มีวันทิ้งลูกแน่นอน เราเป็นครอบครัวเดียวกันต้องช่วยเหลือกัน เออ แต่ม้าขอถามเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องของหนูสวรรยา คุณ ให้ม้าถามเถอะครับ ลูกคิดจะแต่งงานกับหนูสวรรยาหรือเปล่า ม้าแค่อยากรู้ ตอนนี้ผมยังไม่คิดจะแต่งงานกับสวรรยาหรือกับใคร ผมขอช่วยครอบครัวตระกูลหยางดูแลเด็กๆให้เติบใหญ่ก่อนนะครับ ขอเรื่องแต่งงานให้เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน สิงหาไม่คิดจะแต่งงานอีกแล้ว เขามีความตั้งใจว่าจะช่วยตุลกับหยางเฟยหลงดูแลลูกๆ เขาจะทุ่มเทให้กับงานที่บริษัท เพราะผลกำไรทุกบาททุกสตางค์ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นั่นก็คือลูกๆของเขา แต่การที่ไม่ได้บอกม้าไปตามตรง เขาไม่อยากให้ม้ารู้สึกเสียใจ ที่รู้ว่าชีวิตนี้ไม่คิดจะแต่งงานอีกแล้ว ลูกคิดได้แบบนี้ป๊าก็สบายใจ เอาเถอะดูแลรักษาตัวเองให้ดี แกหายเมื่อไหร่แล้วค่อยบินไปเยี่ยมเด็กๆกัน ใช่ใช่แม่จะต้องเตรียมหาของฝากไปให้ตุลกับเด็กๆด้วย ครับแม่ดีเลยครับ ทั้งสามคนต่างยิ้มให้กันอย่างมีความสุข เมฆหมอกพายุได้พัดหายไปจากครอบครัวของเขาแล้ว ตั้งแต่นี้ไปจะเป็นการเริ่มต้นแต่สิ่งที่ดีและมีความสุข ฝ่ายตุลเมื่อทราบเรื่องงานแต่งงานของเขาก็ถึงกับตกใจ เฮียหยางไม่เคยบอกอะไรกับเขาเลย เฮียหยาง เรื่องงานแต่งงาน ขอโทษนะที่เฮียไม่ได้บอก เฮียอยากเซอร์ไพรส์ แต่ตุลเป็นคนธรรมดาคนนึง ไม่มีอะไรคู่ควรที่จะเป็นสะใภ้ของตระกูลหยางได้เลย ตุลอย่าคิดมากนะครับ ตอนนั้นเฮียจดทะเบียนสมรสกับตุลก็เพราะเหตุจำเป็น และเราได้ไปอยู่กันทั้งสองฝ่าย อีกอย่างตอนนั้นเรายังไม่ได้รักกัน เฮียยังไม่ได้รักตุล แต่ตอนนี้เฮียรักตุลอยากแต่งงานกับตุลครับ เฮียหยาง ตุลตกใจ ไม่คิดว่าเฮียหยางจะพูดว่ารักเขาออกมา ตุลรักเฮียบ้างไหมครับ ตุลรักเฮียมากครับ รักมาก แค่นี้มันก็มากพอที่เราจะอยู่ร่วมกันตลอดชีวิต จบบทที่ยี่สิบแปด